สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม อ่ะคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆดู เรดโอ๊กกับกรีนโอ๊กฤดูฝนกันครับอ่ะทำคลิปวันนี้ก็ไม่บอกวันที่กันเป็นวันนี้แหละแล้วผมก็จะ on คลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่โทรมาถามนะครับว่าผมเนี่ยอยู่บุรีรัมย์สถานการณ์เป็นยังไง ก็วันนี้ก็ยิงแต่เช้าแล้วครับ ก็เสียงปืนก็หนักแน่นได้ยินถึงสวนเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับปลอดภัยเพราะว่าเชื่อในทหารไทยครับอ่ะคลิปนี้จะพามาดู เรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก ในฤดูฝนครับ อ่ะช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทหารชายแดนนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม ปลูกมาเรื่อยๆแล้วมาเริ่มที่กลางสวนแล้วก็เดินกลับไปข้างหน้าพอดีผมเดินมาดูว่าเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมเติมน้ำแล้วมันมีถุงรั่วหรือเปล่า อ่าฝั่งนี้เติมแล้วก็ปลูกพร้อมเลยก็เปิดแง้มดูว่า ถุงดำรั่วไหมอันนี้ที่แปดตัวนี้ก็ไม่รั่วนะครับก็เลยเดินมาดูนิดนึงมาเช็คดู ฝั่งนี้เป็นขึ้นช่ายครับอันนี้ก็ผักสลัดปกติธรรมดาของผมนี่แหละ เมื่อก่อนไม่เคยปลูกเนาะแบบไม่เคยปลูกขายเป็นอาชีพเหมือน ไอ้ผักสลัดเนาะเดี๋ยวนี้ก็ จัดเต็มครับเพราะว่ามีออเดอร์ก็ทำแต่ถามว่าผักสลัดไม่ทำเหรอผักสลัดก็ทำครับแต่ว่าผมก็มีลูกสวนทำให้เนาะผมก็ มาเน้นขึ้นช่ายแต่ไม่เยอะครับขึ้นช่ายปลูกที่นี่ก็ร้อยกว่าลังแค่นั้นครับ อ่ะทีนี้มาดูเรดโอ๊กกรีนโอ๊กฤดูฝน ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีพลาสติกคลุมสิ่งที่เพื่อนๆต้องดูก็คือระดับน้ำในกล่องนะครับถ้ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงก็เอ้ยมันไม่ลดแน่นอนนะครับมันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ตักออกนะครับก็ดูขนาดต้นเอาว่าต้นไซส์นี้อ่ะอย่างต้นไซส์นี้ ระดับน้ำก็อย่างน้อยก็ ลดไปหนึ่งนิ้ว ถ้าต้นไซส์นู้นก็ ลดไปประมาณสักสองนิ้วแค่นั้นครับแต่ถ้ามันเต็มเนี่ยต้องตักออกถ้าไม่ตักออกในสองสามวันรู้เรื่องเลยครับว่าเพราะว่า มันจะ เฉาแล้วก็ค่อยๆจากเราไปแค่นั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากเดินผ่านตรงนี้ทีใดหิวข้าวต้มเลย อะไรนะดูสิมันติดอยู่กับปากเนี่ย ผักชี ลองครับแต่จริงๆผักชีก็ จะไปลงดินครับก็ทำโรงที่ปลูกดินแล้วอันนี้ปลูกอย่างเงี้ยคือเวลามันใช้รากมันใช้ยากนะเพราะมันจะมีการ ติดฟองน้ำไปด้วยนิดนึงบางส่วนมันก็จะใช้ไม่ work แต่ถ้าเป็นขึ้นช่ายเนี่ยโอเคนู่นฮะโรงฝั่งนู้น ที่ผมจะปลูกผักกระดินก็เพิ่งทำโรงเสร็จก็วันนี้ถ้ามีเวลา ก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับมันก็จะยืดๆขี้ริ้วขี้เหร่หน่อยบ้านผมไม่มีแดดเลย ทีนี้มาดู เรดโอ๊ก กับ กรีนโอ๊ก ครับ เมื่อวาน ลมแรงสองรอบแล้วก็ฝนตกลมแรงขนาดไหนอะดูเอาครับเนี่ย ปลิวมาฝั่งนี้หมดดูครับใบกระเจิดกระเจิงหมดเลย อันนี้เป็น เรดโอ๊ก นะครับ เรดโอ๊ก ฤดูฝน อาเหตุผลที่ผักช่วงนี้ใบบางๆเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงที่เพื่อนๆหลายๆคนเจอ ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าแดดมันน้อย ปุ๋ยใส่ปกติเร่งปุ๋ยได้ก็ไม่โตหรอกครับโตก็ไม่ได้เร็วเหมือนที่เราต้องการว่ามันไม่มีแดด การไม่มีแดดคือเขาสังเคราะห์แสงได้ไม่เต็มที่เขาก็เลยโตช้าใบไม่ค่อยแข็งแรงดูอ่อนปวกเปียกยิ่งตัวสีแดงเนี่ยสีจะไม่ค่อยเข้ม ไม่ใช่เพราะสายพันธุ์นะครับมันเป็นเพราะแสงน้อยเพราะว่าแดดมันไม่พอบางคนอาจจะว่าอุ้ยไม่พอได้ไง จ้าเลยตอนกลางวันแต่จ้าไม่นานครับจ้าแป๊บเดียวจากนั้นก็เจอ เมฆครึ้ม ปกปิดแดดเหมือนเดิมครับนั่นคือแดดไม่พอแต่เรดโอ๊กจะไม่ยืดนะครับถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วเรดโอ๊กเพื่อนๆยืดเนี่ย ก็คือเป็นที่สายพันธุ์เลยครับเพราะเรดโอ๊กที่ผมปลูกมา สองสาม ปีนี้ไม่ยืดครับ โอเคอยู่ ไม่เป็นไรเรดโอ๊กใบบางโตช้าแดดเพราะแดดไม่พอนะครับสีอ่อนเพราะแดดไม่พอแค่นั้น สีเข้มไม่เข้มอยู่ที่แดดด้วยนะครับทีนี้มาดูกรีนโอ๊ก กรีนโอ๊กเจ้าปัญหาเลย ถ้าแดดไม่พอนี่หาเรื่องแล้วครับจะยืดอันนี้ขนาดผมเปิดไฟช่วยนะครับมันก็ยังพอช่วยได้แบบไม่ค่อยให้ยืดเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะเขาก็แอบยืดนะครับดู เป็นลำต้นเลยแต่เพื่อนๆเห็นผักยืดอย่าไปกลัวนะครับโอ้ยเด็ดทิ้งเลยพี่ผมไม่ทิ้งหรอกผมขายมันขายได้เหมือนกันแหละ เราอย่าคิดว่าผักมันต้องสวยอย่างนั้นอย่างนี้บางทีทุกคนจะจำภาพผักในช่วงฤดูหนาวเนาะฤดูหนาวผักมันสวยต้นเตี้ยใบหนาน้ำหนักดีสวยเป็นพุ่ม พอมาถึงฤดูร้อนผักไม่โตกระดองกระเด้งก็คิดว่าโอ้มันไม่สวยไม่ขายพอมาถึงฤดูฝนโอ้ยผักยืดใบบางๆคือต้องเข้าใจครับว่าผักสลัดนี่มันไม่ใช่พืชท้องถิ่นเรามันไม่ใช่คะน้าไม่ใช่กวางตุ้งที่มันจะปลูกง่าย อะไรแบบนั้น มันเป็นพืชที่ต้องสภาพแวดล้อมอุณหภูมิต้องได้ความเหมาะสมในรูปแบบของเขา แต่พอบ้านเราเป็นเมืองร้อนเนาะเราฝืนเขาเอามาปลูก ทีเนี้ยในแต่ละฤดูเนี่ยปัจจัยแวดล้อมมันก็ไม่เหมือนกันเรามีหน้าที่แค่ทำยังไงก็ได้ให้สภาพแวดล้อมที่เราปลูกผักสลัดเนี่ย มันคล้ายคลึงกับ ที่ที่เขาเคยอยู่ เขาก็จะอยู่ได้ดีกว่าที่เขาต้องมาปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายพอปรับตัวให้โหดร้ายสภาพเขาก็ไม่ค่อยเหมือนผักสลัดแล้วตอนนี้อ่ะอย่างฤดูฝนเนี่ย กรีนโอ๊ก หลายสายพันธุ์เลยครับส่วนใหญ่เลยยืดของผมก็ยืดครับผมไม่ได้ว่าผมไม่ยืดนะขณะผมเปิดไฟช่วยก็ยืด แต่การที่เขายืดเนี่ยก็คือขายได้ แต่กรีนโอ๊กฤดูฝน ที่เราจะเจอปัญหาของเขาก็คือต้นยืดและเหมือนกันครับกับเหมือนผักตัวอื่นใบบางๆดูไม่แข็งแรงอ่อนปวกเปียก อันเนี้ย แต่ละพื้นที่ต่างกันนะครับแต่สาเหตุของมันก็คือ ไม่มีแดดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูบ้านผมเนาะ อันนี้เช้าแล้วปกติแดดจะขึ้นสูงนะครับเพราะฤดูเนี่ย เดือนกรกฎาเนาะปลายเดือนแล้วแดดมันจะต้องขึ้นเร็วมากเลย พออีกสองเดือนแดดก็จะตะวันก็จะเริ่มขึ้นช้าว่าเป็นฤดูหนาวแล้วเนาะมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป ทีนี้ Red Oak กับ Green Oak ช่วงนี้โตทันกันไหมอ่ะผมให้ดูนะ Red Oak ผมอันนี้ Green Oak ผมอ่ะให้ดูกันแบบชัดๆเลย ช่วงนี้โตทันกันนะครับถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ย Red Oak กับ Green Oak โตห่างกันนะครับเริ่มตั้งแต่ ต้นเดือนเอ้ยกลางเดือนกุมภาไปจนถึง ต้นเดือนกันยาแล้วมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ Red Oak กับ Green Oak เนี่ยโตไม่ทันกัน Green Oak จะโตไปกว่า Red Oak มาก แล้ว Red Oak ก็โตช้าแต่พอมาดูปีนี้นะครับอันนี้ผมทำคลิปเดือนกรกฎาเนาะอ่ะดู Red Oak ที่ใบมัน แบบนี้ก็เพราะว่าลมแรงเมื่อคืนนะฮะลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักด้วยเมื่อคืนอืมอ่ะดูสภาพดูความหนาแน่นของเขาอืมผมว่าน้ำหนัก Red Oak น่าจะดีกว่า Green Oak นะช่วงเนี้ย อ่ะผมใช้ Big Green นะครับ Big Green ข้อเสียของเขาคือถ้าช่วงที่อากาศร้อน ใบเขาจะแข็งกว่าปกติหน่อย แต่ไม่เป็นไร ไปต่อได้แต่ Red Oak อ่ะ Red Oak ที่ห่ออ่ะผมเติมนิดหน่อย Red Oak ที่เพื่อนๆปลูกแล้วมันห่อตรงกลางเหมือนกระหล่ำเนาะตรงนั้นเนี่ย มันผมมองว่ามันเป็นกับสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่มันเหมาะกับช่วงนั้นช่วงนี้แต่ว่าบางทีเวลาเราซื้อมาเนี่ย เขาก็ไม่ได้แจ้งหรือเราไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยพันธุ์เนี่ยมันจะห่อตรงกลางนะถ้าเจอแดดแบบนี้เจออากาศแบบนี้วิธีแก้ง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆจะขายสมมุติว่าจะขายอีกสัปดาห์หนึ่งในส่วนของเรดโอ๊กตรงเนี้ยเพื่อนๆยกฝาลังไปไว้ในส่วนที่ แดดน้อยกว่าเดิมมันจะค่อยๆคลี่หรือไม่เพื่อนๆย้ายไม่ได้ก็ เอาผ้าเอาอะไรก็ได้ครับมากางอีกชั้นหนึ่งให้เขาโดนแดดน้อยกว่าเดิมใบตรงกลางจะค่อยๆคลี่มาแต่มันใช้เวลานะครับไม่ใช่กางแล้วคลี่เลยนะมันใช้เวลาตรงนั้นอ่ะมันเป็นที่สายพันธุ์มันไม่เหมาะกับช่วงฤดูตรงนั้นที่เรามาปลูกที่มันเป็นห่อๆผมเคยโดนครับ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดู ก็ไม่มีอะไรมากครับ Red Oak Green Oak ช่วงนี้ก็โตทันกันนะครับอืมโอเคไปได้หมดแหละอืมแต่ต้นอาจจะไม่สวยไม่แข็งแรง เพราะว่าแดดไม่พอของผมก็แดดไม่พอขนาดผมเปิดไฟช่วยนะฮะเนี่ยมันก็ยังเหมือนจะแอบยืดเลยแต่ไม่เป็นไรยืดไม่ยืดก็ขายได้ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพลาสติกคลุมสิ่งที่กังวลก็คือน้ำในกล่องแค่นั้นก็ดูเอาและช่วงนี้ราใบจุดก็มาบ่อยนะครับถ้าเกิด อ่าเราเดินโดนน้ำฝนเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึง เห็นตรงนู้นของผมไกลๆไหมฮะนู่น พวกใบใบใบไม้จากต้นไม้อื่นเนี่ยเวลาฝนตกใส่เนี่ย แล้วมันหยดลงมาโดนผักอันนั้นคือบ่อเกิดของราใบจุดอย่างง่ายที่สุดเลยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยถ่ายตรงนี้ให้ดูเนาะ มันจะมีต้นสะเดาขึ้นสูงเยอะมาก เยอะเลยเห็นโคนไหมนะตรงนู้นเนี่ย คือผมให้เขาตัดออกหมดเลย ให้เขาตัดออกเพื่อให้แดดมันโดนเต็มที่ไม่งั้นผักก็จะยืดไม่สวย ก็เหลือแต่ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวผมก็สูงไม่เท่าไหร่หรอกครับตอนนี้ก็เริ่มออกลูกแล้วเดี๋ยวโชว์ลูกมะพร้าวหน่อย นี่ ออกทุกต้นนะครับ ตอนนี้ไม่ทุกหรอกเกือบทุกต้นเนี่ย เนี่ยแดดมันไม่พอนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปคิดมาก ของเราไม่ห่อของใกล้ๆกันก็ไม่ห่อครับ ไม่ต้องไปเครียดนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ